นี่ครับลูกค้ามาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนก็ถ้าเกิดมาประจำหรือเป็นลูกค้าขาประจำก็จะรู้กันดีนะครับก็จะสั่งทีเดียวเลยผมก็เน้นย้ำจังเลยนะเขามาเขาจะสั่งทีเดียวเพราะแม่ค้าจะทำตามบิลครับไม่ว่าคุณจะต่อหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำเลยว่าสั่งทีเดียวครับ <laughs> อร่อยแน่นอนครับนะแล้วก็คุณไม่ต้องรอก็คือสั่งมาทีเดียวแล้วก็ทำไปทีเดียวเลยนะครับ ลูกค้าขาประจำจะรู้กันดีครับนี่ นะแล้วก็เนี่ยพวกนี้เป็นเมนูเบเบทางร้านเราแต่อย่าลืมครับเรามียำเกี๊ยวกรอบด้วยนะแล้วก็อะไรนะพี่จุ๋มเกี๊ยวปลาสดใช่ไหม
เกี๊ยวปลาสด
อ่าเกี๊ยวปลาแล้วก็เนื้อปลาสดด้วยนะ
อ่า
อ่าบางทีคุณมาเนี่ย อ่าหลังเที่ยงเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่ก็จะหมดไปแล้วใจเย็นๆครับก็คือของมันหมดคุณมาสายของมันหมดนะฮะคือหลังเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยของมันจะร่อยหรอแล้วล่ะนะก็ใจเย็นๆกับเรานิดนึงนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนนะครับใส่ถุงกลับบ้านนะก็ยี่สิบห้าบาทครับแต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะเราจะไม่มีเครื่องปรุงให้นะครับกับตะเกียบเพราะว่าเราไม่มีให้แน่ๆเพราะว่าอ่ายี่สิบห้าบาทนะกำไรเราก็น้อยอยู่แล้วนะอ่าเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะ ยี่สิบห้าบาทครับกินที่ร้านก็ยี่สิบห้าใส่ถุงกลับบ้านก็ยี่สิบห้าครับไม่มีชาร์จครับเพียงแต่ไม่มีตะเกียบกับเครื่องปรุงให้นะครับ
เล็กต้มยำหนึ่งใส่เฉพาะลูกชิ้น
เล็กต้มยำหนึ่งเฉพาะลูกชิ้น โต๊ะไหน
ยาวสอง
อันนี้เล็กยำลูกชิ้นอย่างเดียวโต๊ะยาวสอง
เราก็ใส่ถุงกลับบ้าน
แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวเตรียมทำได้เลย
ขอหมูนะ
จ้ะ แล้วก็นี่ครับอย่างที่บอกนะจะกินที่ร้านหรือใส่ถุงกลับบ้านก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นครับอย่างที่บอกนะแล้ว นะเน้นย้ำเลยว่าเราไม่มีเครื่องปรุงกับตะเกียบให้นะครับ อ่ะอยากมีอยากโดนก็ตามมานะครับที่วัดโตนดนะครับตำบลบางกร่างจังหวัดนนทบุรีนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนครับผม